แวะทักทายพักเบรกก่อนจักคราวเด้อจ้า <laughs> สำหรับค่ำคืนนี้อีกยาวไกลจ้า เบิ่งเด้อค่ะ ต้นไม้นภา กราบขออภัยได้หลายเด้อจ้า สำหรับลูกค้าที่นภาแพ็คของบ่ทันจ้า ผัดสิว่า เอ้า แม่ใหญ่บุญนภา ฝนตกเจ้าคือแพ็คของบ่ทัน ผัดสิว่า <coughs> โอ้ย สงสัยบุญนภาถืกไอฝนเนาะจ้า ก็เลยเป็นไอซอกงอกซอกแงกซั่นเด้จ้า เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้าพี่น้อง ผัดสิว่า เอ้า บุญนภาเป็นหยัง ฝนตกเจ้าคือแพ็คของบ่ทัน ผัดสิว่า ก็ว่าบ้านบุญนภาเป็นบ้านเรือนไทยเนาะจ้ะเนาะ เป็นบ้านสองชั้น แต่ว่าข้างล่างนี่นภาเปิดเป็นโล่งๆ เนาะจ้ะ นภาเปิดเป็นโล่งๆ บัดเทื่อนี้ฝนเพิ่นเปลี่ยนทิศจ้ะ ฝนเพิ่นมาทางพี้เด้อค่ะพี่น้อง นี่ฝนเพิ่นมาทางพี้เนาะจ้ะเนาะ ฝั่งทางพี้น่าจะเป็นฝั่งขวา <laughs> น่าจะเป็นฝั่งขวา จักฝั่งขวาฝั่งซ้าย จักตะเวนออกตะเวนตกเนาะจ้ะ นภาก็ได้ แล้วทีนี้ไอ้น้ำมันก็ไหลนะคะ น้ำมันก็ไหล น้ำมันก็ฟงเข้ามานะคะทุกคน <laughs> น้ำมันก็ไหลซะซะเข้ามาจ้ะ น้ำมันก็ไหลซะซะเข้ามาในใต้ถุนบ้านนี่จ้ะ มันก็เลยหง <laughs> น้ำมันก็เลยหงค่ะ น้ำมันก็ไหลเยิ้มไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะทุกคน มันก็ไหลไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ ตามพื้นนี่จ้ะ มันก็ไหลไปตามฮิมกระเบื้อง <laughs> มันก็ไหลไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ มันก็หงค่ะ มันก็หง เป็นหนองตองหล่องแตงแหลงอยู่นะคะ <laughs> แล้วทีนี้มันก็จื้นนะคะทุกคน <laughs> พอมันจื้นปุ๊บ นภาก็แพ็คของไม่ได้นะ มันแพ็คต้นไม้ไม่ได้นะคะ มันจื้น มันเฉอะแฉะไปหมด นภาก็อุ้มหมาขึ้นไปข้างบนชั้นสอง หมาขึ้นชั้นสองไม่ได้เด้ล่ะจ้ะ นภาก็อุ้มหมาขึ้นไปข้างบนเนาะ ก็เอาหมาขึ้นไปไว้ชั้นสองจ้ะ นภาก็ลงมาเก็บกวาดข้างล่างอ่ะ ก็เอาไม้กวาดฟอยล์นะคะ ไม้ฟอยล์นะคะ กวดกวดน้ำออกไปนะคะทุกคน เพื่อจะไม่ให้มันหง <laughs> เพื่อจะไม่ให้มันหงตามหนอง ไอ้ตามกระเบื้องนี่เนาะจ้ะ ไม่เช่นนั้นมันจะเหมินนะคะทุกคน <laughs> ไม่เช่นนั้นไอ้เวลานภาเดินลงมานี่มันจะเหมินนะคะ คนแก่เหมินมันไม่เหมือนเด็กเหมินนะคะ มันจะเหมินตะลืดตะลืดนะคะ มันจะเหมินตะแลดตะแลดนะคะทุกคน <laughs> เพราะฉะนั้นก็เลยต้องหยุดแพ็คต้นไม้ไว้ก่อนจ้ะ <coughs> นี่คือที่มาที่ไปว่า ทำไมเวลาฝนตกนภาแพ็คของไม่ได้เนาะ นภาก็จะแพ็คของอยู่ด้านล่างเนาะ ถ้าเกิดว่านภาจะขนต้นไม้ขึ้นข้างบนมันก็ใช่เหตุเนาะ มันก็ต้องหลับตานึกสภาพด้วยจ้ะทุกคน คนแก่ขนต้นไม้ขึ้นข้างบน <laughs> มันสิเป็นไปได้จั่งใดแหละเนาะค่ะพี่น้อง ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าฝนตกมา ถ้าเกิดว่าฝนมาทางนี้นะคะ ฝนมาทางขวาหรือทางซ้าย ไม่รู้อะค่ะ นภาก็จะแพ็คต้นไม้ไม่ได้จ้ะ นี่แหละคือที่มาที่ไปว่า เออ ทำไมฝนตกนภาแพ็คต้นไม้ไม่ได้ บางคนก็สิเข้าใจว่า อ้าว บ้านนภาหัวบ่ สิว่า <laughs> บ้านนภาไม่ได้หัวนะคะ มันไม่ได้หัวค่ะ ฝนมันสาดค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย <laughs> ศัพท์เป็นไงนะคะ เดี๋ยวฟังบ่ฮู้เรื่องเลยว่าซั่น ต้องทำความเข้าใจนะคะว่า <laughs> นภาไม่ได้เก่งภาษาไทยค่ะ ศัพท์ภาษาไทยนภาไม่ได้เลยค่ะทุกคนเนาะ นภาก็จะได้ภาษาอีสานเนาะ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกับภาษาไทยนภานะคะ ค่ำมืดมายามแลงอย่างนี้ก็ต้องหลอนนิดหนึ่งนะคะทุกคน ก็แก๊กๆ เพราะว่าบ้านนภาอยู่ในป่า ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมิดจีรีนะคะทุกคน ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยค่ะทุกคน เพราะว่าบ้านมันอยู่ในป่าจ้ะ ก็จะมีแต่นภาคนเดียวนี่แหละ แพ็คต้นไม้อยู่นะ แพ็คยังไม่เสร็จเลยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่รู้เนาะ แพ็คเสร็จแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าจะส่งได้หรือเปล่านะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นนภาสิไปถามไปรษณีย์เพิ่นเนาะจ้ะว่าปลายทางที่นภาจะส่งไปเนี่ย ต้นไม้ส่งไปมันจะถึงไหมเนาะคะ อาจจะถึงก็อาจจะเป็นตกค้าง เพราะว่าก็จะเป็นเทศกาลอีหยังจักอย่างนี่แหละค่ะ นภาอยู่ในป่าในดงค่ะ บ่ฮู้เลยค่ะว่าเป็นวันหยังเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นหยุดยาวว่าซั่นจ้ะพี่น้อง หยุดยาวเนี่ยมันคือหยุดยาวเพราะอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> บ่ฮู้วันศีลวันพระวันเจ้าเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> โอเคจ้ะพี่น้อง เนี่ยนภาแพ็คก่อน เดี๋ยวสิมาเม้ามอยใหม่จ้ะ เดี๋ยวสิมาเว้าพื้นใหม่เด้อจ้ะเด้อ <laughs> สวัสดีจ้า